รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Chinese for Career ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกลางกันค่ะ เพราะว่าเรานะคะเชื่อว่าคำศัพท์ค่ะ คือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะมีคำศัพท์เอ่อเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจค่ะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันนุกนัทอวัสยากิรติโพธิวงศ์ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และคุณพิมพ์พรกรันแสงกล้าค่ะ รับหน้าที่เป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ คุณพิมพ์คะวันนี้เรามีอาชีพอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
พิมพ์คิดว่าเริ่มที่อาชีพครูดีกว่าไหมคะ เพราะว่าอาชีพครูเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญลำดับต้นๆเลยค่ะ
อ่าก็จริงนะคะ แล้วคุณพิมพ์คิดว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นงานแบบไหนคะ
พิมพ์ว่าอาชีพครูนะคะเป็นงานที่สำคัญแล้วก็มีความหมายมากๆเลยแถมในแต่ละวันเนี่ยได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ
อ่าแล้วถ้าในสายตาคุณพิมพ์แล้ว คุณพิมพ์มองว่า
อืม
อาชีพเนี่ยยากไหมคะ
อืมก็บางบางครั้งก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะก็พิมพ์คิดว่าเนี่ยครูทุกท่านเนี่ยเมื่อเห็นนักเรียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นก็จะต้องรู้สึกดีใจอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกๆคนเนี่ยต้องตั้งใจเรียนนะคะ
จริงด้วยค่ะ แล้วคุณพิมพ์คิดว่านุกเนี่ยพอจะเป็นคุณครูได้ไหมคะ
ก็ต้องลองดูค่ะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพครูกันก่อน
อืม ได้เลยค่ะนุกเนี่ยอยากลองเป็นคุณครูสอนภาษาจีนบ้างยังไงวันนี้ต้องรบกวนคุณพิมพ์ช่วยให้คำแนะนำหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะคำว่าคุณครูในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเหล่าชื่อพูดตามนะคะเหล่าชื่อ
เหล่าชื่อ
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 อ่าถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วค่ะคุณครูภาษาจีนล่ะคะเราจะพูดยังไง
อืม ถ้าเป็นคุณครูภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าฮั่นหยูเหล่าชื่อพูดตามนะคะฮั่นหยูเหล่าชื่อ
汉语老师
ถูกต้องค่ะเพราะคำว่าฮั่นหยู่เนี่ยแปลว่าภาษาจีนเหล่าชื่อแปลว่าคุณครู
ถูกต้องไหมคะ อืม
ฉะนั้นคุณครูภาษาจีนก็จะพูดว่าฮั่นหยู่เหล่าชื่อ
汉语老师
อืม
นุกออกเสียงถูกไหมคะคุณพิมพ์
เก่งมากๆเลยค่ะคุณนุกออกเสียงได้เป๊ะมากๆเลย
อ่าเรามีคุณครูแล้วเราก็ต้องมีอะไรคะนักเรียนค่ะแล้วคำว่านักเรียนภาษาจีนเนี่ยเราออกเสียงยังไงคะ
อืม ถูกต้องค่ะ คำว่านักเรียนในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า学生พูดตามนะคะ学生
学生
学生ถูกต้องค่ะ
อ่า
แปลว่านักเรียน
学生นักเรียน
ถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าเราจะพูดว่าฉันเป็นนักเรียน เราจะพูดว่า我是学生พูดตามนะคะ我是学生
我是
学
学生
ถูกต้องค่ะ โดยคำว่า我เนี่ยจะแปลว่าฉัน 是แปลว่าเป็นคือ
อืม อืม
ใช่ และ学生ก็แปลว่า
นักเรียนค่ะ
ถูกต้องค่ะฉะนั้นฉันเป็นนักเรียนในภาษาจีนเราจะพูดว่า
อ่า 我是学生
ถูกต้องค่ะ我是学生
นุกออกเสียงพอได้ไหมคะคุณพิมพ์
เป๊ะมากเลยค่ะ เหมือน native มาเองเลย
อืม แสดงว่าสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะ我是学生เนี่ยแปลว่าฉันเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แล้วอย่างหนูเป็นคนไทยค่ะอยากจะบอกว่าฉันเป็นนักเรียนคนไทยนักเรียนไทยเราจะพูดยังไงอะคะคุณพิมพ์
อืม ถ้าเราจะบอกว่าเอ่อฉันเป็นนักเรียนชาวไทยหรือนักเรียนชาวไทยเนี่ย
อืม
เราจะพูดว่าไทกัว学生พูดตามนะคะไทกัว学生
ใช่กัว学生
ถูกต้องค่ะ เพราะคำว่าไทกัวแปลว่าประเทศไทย学生ก็คือนักเรียนถูกต้องค่ะ
นักเรียนอ่าไทกัว学生
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ไหนๆคุณนุกก็รู้คำว่าคุณครูในภาษาจีนแล้วว่าพูดว่ายังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวพิมพ์จะสอนคุณนุกพูดประโยคที่แปลว่าฉันเป็นคุณครูในภาษาจีนว่าจะพูดยังไง
ค่ะ อืมได้เลย จัดมาเลยค่ะ
ถ้าจะบอกว่าฉันเป็นคุณครูในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我是老师พูดตามนะคะ我是老师
我是老师
ถูกต้องค่ะ我是老师แปลว่าฉันเป็นคุณครู
อ่า อ่า我是老师
อืม
แล้วทีนี้ค่ะถ้าครูของเราน่ารักมากอย่างเช่นคุณพิมพ์เนี่ยน่ารักมากเราอยากจะชมค่ะว่าคุณครูน่ารักมากเลยเราจะชมยังไงได้คะคุณพิมพ์
อืม <chuckles> อืม แอบเขินเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าคุณครูของฉันเนี่ยน่ารักมากๆเลยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我的老师很可爱พูดตามนะคะ我的老师很可爱
我的老师
老师很
很可爱
ถูกต้องค่ะเพราะ我的老师เนี่ยแปลว่าครูของฉัน很可爱แปลว่าน่ารักมาก
อืม อ่าเหินเขออายน่ารักมากทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าที่ของคุณครูกันดีกว่านะคะเพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเอ่อคุณครูนักเรียนไปเยอะแล้วทีนี้ค่ะหน้าที่ของคุณครูค่ะคุณคุณพิมพ์
ๆอืม อืม อืม
เกี่ยวกับการสอนหนังสือเราจะพูดยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ การสอนหนังสือใช่ไหมคะคำว่าสอนหนังสือในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเจียวชูพูดตามนะคะเจียวชู
เจียวชู
ถูกต้องค่ะเจียวชูแปลว่าสอนหนังสือ หรือมีอีกหนึ่งคำที่แปลว่าสอนหนังสือนั่นก็คือคำว่าเจียงเคอพูดตามนะคะเจียงเคอ
เจียงเคอ
ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วมีการสอนแล้วค่ะ
อืม
อุปกรณ์ในการเรียนเช่นหนังสือค่ะคุณพิมพ์
อ่า ค่ะ อ่าเมื่อสักครู่เนี้ยคุณนุกมีพูดไปแล้วว่าคำว่าหนังสือเนี่ยพูดว่าอะไรถูกต้องค่ะนั่นก็คือคำว่าชู
เหรอคะอ่า ชู
ถูกต้องค่ะชูเนี่ยแปลว่าหนังสือแต่ว่ามีอีกหนึ่งคำที่นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยจะต้องใช้นั่นคือหนังสือเรียนอ่าหนังสือเรียนในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเคอเปิดพูดตามนะคะเคอเปิด
ค่ะ อืม ค่ะ เคอเปิ่น
ถูกต้องค่ะเคอเปิดแปลว่าหนังสือเรียน
อ่า ชูคือหนังสือถูกต้องไหมคะแต่ถ้าหนังสือเรียนคือเคอเปิ่นโอเคค่ะทีนี้คุณครูสอนแล้วก็ต้องมีการบ้านค่ะคุณพิมพ์การบ้านเราต้องพูดยังไงคะ
ถูกต้องค่ะ เคอเปิดอ่า อืม อืมแน่นอนค่ะเป็นคุณครูก็ต้องสั่งการบ้านนักเรียนอย่างแน่นอนเนาะคำว่าการบ้านในภาษาจีนเราจะพูดว่าจั่วเย่พูดตามนะคะจั่วเย่
ค่ะ จั่วเย่
ถูกต้องค่ะจั่วเย่
อ่าถ้าอย่างนั้นขอจั่วเย่น้อยๆหน่อยนะคะเหล่าซือ
ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าให้น้อยเราก็จะไปฝึกกันน้อยแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเรียนประโยคกันเยอะแยะมากมายเลยเราก็ต้องให้จั่วเย่เยอะๆถูกต้องไหมคะ
อืม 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 แล้วทีนี้ค่ะถ้าเราอยากจะรู้ว่าการบ้านยากไหมในภาษาจีนเราจะพูดยังไงอะคะ
อืม ถ้าเราจะพูดคำว่าการการบ้านยากไหมคะอ่าในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าจั่วเย่หนานมะพูดตามนะคะจั่วเย่หนานมะ
จั่วเย่หนานมะ
ตุ้ยอ่ะถูกต้องค่ะจั่วเย่หนานมะแปลว่าการบ้านยากไหมเพราะคำว่าจั่วเย่เนี่ยแปลว่าการบ้านหนานแปลว่ายากและมาแปลว่าไหมหรือหรือเปล่า
อืม อืม ทีนี้ค่ะคุณครูให้การบ้านแล้วพอเด็กส่งการบ้านไปก็จะต้องตรวจใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
คำว่าตรวจการบ้านล่ะคะ
ตรวจการบ้านในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าพีก่าย
อืม
พูดตามนะคะพีก่าย
พี่ไก่
ถูกต้องค่ะพีก่ายแปลว่าตรวจการบ้านนั่นเอง
อ่าพี่ไก่ตรวจการบ้าน
อืม
แล้วก็การบ้านเนี่ยแน่นอนต้องมีคนทั้งทำถูกแล้วก็ทำผิดค่ะอ่าถ้าเราจะบอกว่าทำถูกหรือทำผิดเนี่ยค่ะเราจะพูดยังไงคะคุณพิมพ์
อืม อืม ถ้าเราจะบอกว่าทำถูกอ่ะเราจะพูดว่าจั่วตุ้ยพูดตามนะคะจั่วตุ้ย
จั่วตุ้ย
ถูกต้องค่ะจั่วตุ้ยแปลว่าทำถูกอ่ะจั่วแปลว่าทำตุ้ยแปลว่าถูกต้อง
ค่ะ อืมจั่วตุ้ยทำถูกแล้วทำผิดล่ะคะ
อืม ส่วนคำว่าทำผิดเนี่ยเราจะพูดว่าจั่วชั่วเพราะคำว่าชั่วแปลว่าผิดนั่นเองค่ะ
อ่าจั่วชั่ว
อ่าจั่วชั่ว
อ่า จั่วตุ้ยคือทำถูก
กับ จั่วตุ้ยคือ ถูกต้องค่ะ
จั่วชั่วคือทำผิดอ่าทีนี้ค่ะการบ้านและ
ใช่ อืม
ตรวจการบ้านแล้วเรียบร้อย
อืม
มีเรียนแล้วมีการบ้านแล้วก็ต้องมีการสอบค่ะคุณพิมพ์
ค่ะสำคัญมากเลยนะคะการสอบเนี่ยได้ยินทุกครั้งเด็กๆก็จะกลัวทุกครั้งเลยก็จะกดดันทุกครั้งเลยคำว่าการสอบในภาษาจีนหรือสอบในภาษาจีนเราจะพูดว่าข่าวชื่อพูดตามนะคะข่าวชื่อ
อืม กลัวเลยค่ะ ข่าวชื่อ
ถูกต้องค่ะข่าวชื่อแปลว่าสอบ
อ่าการสอบค่ะ อ่า
อ่ะ
มีสอบแล้วก็ต้องมีเข้าเรียนเนาะ
อืม อืม
ก่อนจะสอบก็ต้องเข้าเรียนก่อนค่ะคำว่าเข้าเรียนล่ะคะ
เข้าเรียนในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าช่างเคอ ช่างเคอ
ช่าง 课
ถูกต้องค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมก็ออกเสียงตามได้นะช่างเคอแปลว่าเข้าเรียน และถ้าเราอยากจะพูดว่าไปเข้าเรียน เราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งคำเข้าไปด้านหน้า นั่นก็คือคำว่า去เราจะพูดรวมๆกันว่า去上课
去
去
去
ค่ะ ถูกต้อง
去上课
上课เพราะคำว่า去แปลว่าไปนั่นเอง
อืม อืม
ฉะนั้นไปเข้าเรียนเราก็จะพูดว่า去上课
去上课
ถูกต้องค่ะ
อ่าเราก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับหน้าที่เนาะของคุณครูไปเยอะแล้วทีนี้ต้องมีสถานที่ค่ะ
อืม อืม ค่ะ
สถานที่ทำงานของคุณครูคือโรงเรียนนั่นเองค่ะคุณพิมพ์
ค่ะ อ่า อย่างคำว่าโรงเรียนในภาษาจีนเนี่ย เราจะพูดว่า学校พูดตามนะคะ学校
学校
อ่า学校ก็แปลว่าโรงเรียน
อ่า学校โรงเรียนแล้วถ้ามหาลัยล่ะคะ
มหาลัยเนี่ยเราเราในบางทีอาจจะใช้คำว่าเฉเชียวได้ แต่ว่าเขาก็มีคำของเขาเหมือนกัน
อืม
คำว่ามหาวิทยาลัยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าต้าเฉ
大学
ถูกต้องค่ะต้าเฉแปลว่ามหาวิทยาลัยค่ะ
อ่า学校แปลว่าโรงเรียนต้าเฉวยแปลว่า
โรงเรียน มหา
มหาวิทยาลัย
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ค่ะนักเรียนก็ต้องเรียนอยู่ในห้องเรียนค่ะคุณพิมพ์ในห้องเรียนภาษาจีนคืออะไรคะห้องเรียน
อืม ในห้องเรียนภาษาจีนก็คือคำว่าเจ้าชื่อเพราะคำว่าเจ้าชื่อเนี่ยแปลว่าห้องเรียนค่ะและถ้าเราจะพูดว่านักเรียนเรียนอยู่ที่ห้องเรียน
อืม ค่ะ
เราจะพูดว่า学生在教室上课พูดตามนะคะ学生在教室上课
โอ้ยาวมากเลยนะคะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะลองดูก่อนอ่ะ
学生在
เจ้าชื่อ
教室上课
ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยคุณนุก学生在教室上课
นุกออกเสียงเป็นยังไงบ้างคะคุณพิมพ์
เหมือนคนจีนเลย อ่า 学生学生ก็คืออะไรคะ
เป๊ะเลยนะคะ
นักเรียนใจในที่นี้แปลว่าอยู่ 学生在教室教室ก็คือห้องเรียน 上课ก็คืออะไรคะ
นักเรียน อืม ห้องเรียนอ่า
ไปเข้าเรียนอ่าฉะนั้น学生在教室上课แปลว่า
เข้าเรียน
นักเรียนเรียนอยู่ที่ห้องเรียน
อ่าอย่างนี้นี่เองงั้นนุกก็แสดงว่านุกสามารถนำคำศัพท์เนี้ยไปประกอบอาชีพครูได้แล้วใช่ไหมคะคุณพิมพ์
อืม ใช่ค่ะคุณนุก
จริงๆแล้วภาษาจีนก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ใช่ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแค่ต้องฝึกเยอะๆ
อืม
ทบทวนบ่อยๆก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความสนุกไปกับภาษาจีน
อืม อ่างั้นก็ทุกท่านอย่าลืมนำคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะไปฝึกฝนกันนะคะส่วนตอนนี้ค่ะได้เวลาไปเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนกับช่วงหาที่เที่ยวกันแล้วค่ะ
หาที่เที่ยว หาที่เที่ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนสร้างขึ้นเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนรัชสมัยของจิ๋นซีฮ่องเต้ ปฐมจักรพรรดิพระองค์แรกในประวัติศาสตร์จีน จุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติม โดยฮ่องเต้องค์ต่อมาอีกหลายพระองค์ จนสำเร็จในที่สุด กำแพงเมืองจีนเป็นกำแพงที่มีป้อมคั่นเป็นช่วงๆของจีนสมัยโบราณ กำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิน กำแพงเมืองจีนยังคงเรียกว่ากำแพงหมื่นลี้ นักโบราณคดีได้ตรวจวัดความยาวของสิ่งก่อสร้างจากน้ำมือมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการนานกว่า ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสอง และพบว่ายาวกว่าที่บันทึกไว้กว่า สอง เท่า หรือ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งแปด กิโลเมตร จากเดิม แปดพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบห้า มณฑลทั่วประเทศ และนับเป็นหนึ่งในเจ็ดของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางด้วย
ค่ะ และนี่คือรายการ Chinese for Career นะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ และทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังค่ะ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ